สวัสดีค่ะ มาเรียนรู้กับคุณครูโอปอกันนะคะ หนังสือภาษาพาทีป.2 บทที่ 2 เรื่องใจหาย
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันบทที่2เรื่องใจหาย เออ ยอเชิญใช้ยอหญิงนะคะอย่างนี้นะคะแบบนี้ถึงจะเขียนถูกดังนั้นคำว่าปลอดภัยเขียนถูกคำ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูโอปอมาในรูปชุดนอนเลยนะคะ เพราะว่าคุณครูโอปอจะไปนอนแล้ว แต่ก่อนที่เราจะไปนอนวันนี้ คุณครูโอปอพานักเรียนมาชมดาวสวยๆค่ะ พี่หมีแบงค์ชอบไหมคะ
ชอบครับ
ค่ะ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะคำว่าดาวอยู่ในมาตราใด
มาตราเกิลครับ
ใช่แล้วค่ะ พี่หมีแบงค์ตอบถูกค่ะ มาตราเกิลเพราะมีตัวสะกดวอแหวนเป็นตัวสะกดนั่นเองนะคะ วันนี้ก่อนที่คุณครูโอปอจะไปนอน คุณครูโอปอจะพานักเรียนมาเรียนรู้กับมาตราเกิลกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ
มาตราเกิลหรือแม่เกิลคือคำที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียว มีพยัญชนะต้น สระ และตัวสะกดวอแหวน ตัวอย่างคำมาตราเกิล แมว เที่ยว แก้ว สาว มาดูปริศนาคำทายก่อนที่จะไปเริ่มทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ของเล่นอะไรเอ่ยลอยได้บนฟ้า คำตอบก็คือว่าวนั่นเองค่ะ เรามาเริ่มทำแบบฝึกหัดชุดกิจกรรมภาษาไทยหน้า 50-55 กันเลยนะคะ ในส่วนของกิจกรรมที่1นะคะ ให้นักเรียนเขียนวงกลมล้อมรอบคำที่ไม่อยู่ในมาตราเกิลมาดูกันเลยนะคะ มีคำว่าข้าว มีคำว่าสาวและมีคำว่าสวยคำที่ไม่อยู่นะ
นี้คุณครูโอปอถึงไปเป็นกบล่ะครับ
คุณครูโอปอมาเป็นกบ เพราะว่าจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับมาตรากบกันค่ะ ไปกันเลยนะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูโอปอจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับมาตรากบ หรือแม่กบกันค่ะ มาตรากบหรือแม่กบ คือคำที่มีบอใบเลสาบคำว่าสาบสะกดด้วยตัวบอใบไม้ ยีราฟ สะกดด้วยตัวฟอฟัน คำว่าภาพ สะกดด้วยตัว
ก่อนที่คุณครูจะเก็บไข่มุกขึ้นไปนั้น เราจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับมาตรากบกันค่ะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยังคะพี่มีแบงค์
พร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
มาตรากก หรือแม่กก คือคำที่มีกอไก่ ขอไข่ คอควายคะ เป็นรูปอะไรเอ่ย คำตอบก็คือ ตุ๊กตาค่ะ คำที่สองนะคะ อะไรเอ่ยลอยอยู่บนฟ้า ก้อนอะไรนะ ก้อนเมฆนั่นแบบฝึกหัดภาษาไทยหน้า 58 ถึงหน้า 62 กันค่ะ ค่ะ ในส่วนของกิจกรรมที่1นะคะ ให้นักเรียนระบายสีหน้าคำที่มีตัวสะกดในมาตรา <laughs>